หากันระหว่างรถแต่งซิ่งกับเครื่องเสียงขอมารวมกันหน่อยได้ไหมแบบไม่บวกเพิ่มมาคันนี้เข้ามาใหม่เลยยังร้อนๆอยู่เลยน้องกำลังทำรายละเอียดกำลังล้างรถนะครับใครที่อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมอดใจรอหน่อยกดติดตามผมไว้ได้ดูรถสวยๆแน่นอนคันนี้เข้าใหม่เป็น D-Max ปี สองพันสิบห้า เป็นตัว Highlander นะครับแม็กใหม่ยางใหม่มาให้เรียบร้อยนะเป็นล้อเวลหกรูตรงรุ่นอ่ะมาดูภายในหน่อยคันนี้เอาใจสายบันเทิงอีกหนึ่งคันนะครับผมต้องบอกเลยอ่ะเดี๋ยวเปิดโชว์หน่อยนะครับเครื่องเสียงประมาณไหนผมไม่รู้นะผมไม่ค่อยเก่งเครื่องเสียงนะครับแต่รับรองว่านั่งไม่ติดตูดแน่นอนนะเครื่องเสียงคันนี้จัดมาเต็มมากๆคันนี้ก็ ภายในนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับอันนี้เพิ่งเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยอ่ะมาดูข้างหน้าห้องเครื่องหน่อยดีกว่าคันนี้ก็ป้ายแดงจะเปิดตัวอยู่ที่ แปดแสนกว่าบาทนะแต่คันนี้หันราคาครึ่งนึงเดี๋ยวค่อยใครที่อยากทราบรายละเอียดก็กดติดตามผมไว้นะครับ <coughs> เดี๋ยวผมมาแจ้งรายละเอียดอีกทีนึงนะครับคันนี้ก็เครื่องเดิมๆยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ อยากทราบข้อมูล เกี่ยวกับราคาก็สอบถามกันเข้ามาเข้ามาได้นะพี่หรือว่าคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ได้เลยหรือจะกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ทักแชทมาสอบถามหรือจะโทรหาผมได้ที่เบอร์โทรศูนย์ หก ห้า สี่ สอง หก แปด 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 สองนะครับรถคันนี้เพิ่งเข้าใหม่นะมีแค่คันเดียวนะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ